ขีปนาวุธ Harpoon คำบรรยายเสียงภาษาไทย น้ำเสียง จริงจังทรงพลังและน่าเกรงขาม มากกว่า ในโลกของสงครามทางเรือยุคใหม่ แทบไม่มีชื่อใดที่ได้รับความเคารพน่าเกรงขามเท่ากับ Harpoon ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบซึ่งพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา และถูกใช้งานโดยกองทัพของกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก มากกว่าขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต ขีปนาวุธ Harpoon สามารถยิงจากทางอากาศเรือผิวน้ำหรือเรือดำน้ำเพื่อโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ติดหัวรบแรงระเบิดสูงหนัก สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมพร้อมพุ่งต่ำเหนือผิวน้ำเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ศัตรู มากกว่าใช้ระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active ขีปนาวุธสามารถค้นหาและล็อกเป้าหมายโดยอัตโนมัติในระยะสุดท้ายก่อนการโจมตีสร้างความเสียหายอย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนกลางทะเล มากกว่าจากมหาสมุทรอันหนาวเย็นสู่ช่องแคบที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ Harpoon ได้พิสูจน์ตนเองในสนามรบหลายครั้ง มันคืออาวุธที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การข่มขวัญทางทะเล และเป็นหอกแหลมแห่งอำนาจทางเรือที่ทั่วโลกวางใจ มากกว่า Harpoon เงียบเชียบเร็วแรงและร้ายกาจ Harpoon คือขีปนาวุธต่อต้านเรือรบอเนกประสงค์พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาใช้งานในกองทัพมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต พร้อมหัวรบแรงระเบิดสูงหนัก สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมสามารถยิงจากเรือรบเครื่องบินและเรือดำน้ำครอบคลุมระยะยิงไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ด้วยการบินต่ำระดับผิวน้ำและระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Harpoon สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับและเข้าจู่โจมเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง มันคือขีปนาวุธที่ผ่านการพิสูจน์ในสมรภูมิจริง และยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธหลักสำหรับการควบคุมทะเลและป้องปรามภัยคุกคามทางทะเล Harpoon เงียบเชียบเร็วแรงและร้ายกาจ ด้วยประวัติการใช้งานยาวนานตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ขีปนาวุธ Harpoon ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านระยะยิงความแม่นยำและระบบนำทางเพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ มากกว่า Harpoon บล็อก ไอ ไอ และรุ่นล่าสุดได้รับการเสริมประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายบนบก เสริมระบบ จี พี เอส และปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้สามารถรับมือกับเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา มากกว่าหนึ่งในจุดเด่นของ Harpoon คือความยืดหยุ่นในการใช้งานสามารถติดตั้งได้กับแพลตฟอร์มหลากหลายชนิด ทั้งเครื่องบินรบเช่น เอฟ เอ สิบแปด เรือพิฆาต เรือดำน้ำและแท่นยิงเคลื่อนที่จากชายฝั่ง มากกว่าขีปนาวุธนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือป้องปรามเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความแม่นยำ เทคโนโลยีและอำนาจการยิงที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเลือกใช้ในการควบคุมเส้นทางทะเลทั่วโลก มากกว่า Harpoon คือความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีความน่าเชื่อถือและพลังทำลายล้างทางทะเล